กินไข่ทุกวันร่างกายจะเป็นยังไง ไข่ของกินคู่ครัวไทย ที่บางบ้านซื้อมาทีเป็นแผงๆ กินกันเช้าเย็นๆ จนคนข้างบ้านเริ่มสงสัยว่าเลี้ยงไก่ไว้ในห้องน้ำหรือเปล่า แต่เอาจริงๆ ถ้าเรากินไข่ทุกวัน จะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายกันแน่ จะเป็นเทพแห่งฟิตเนส หรือกลายเป็นคนที่ต้องแอบเอาไข่ไปซ่อนไว้ เพราะหมอบอกให้ลด มาแตกเปลือกความจริงกันแบบทีละฟอง หนึ่ง. โปรตีนแน่นๆ กล้ามเนื้อมาแน่ ไข่หนึ่งฟองมีโปรตีนประมาณ หก กรัม แถมเป็นโปรตีนคุณภาพสูงซะด้วย มีกรดอะมิโนครบถ้วน ร่างกายดูดซึมได้ไวเหมือนใจเรียกรถแกร็บตอนฝนตก กินวันละฟองสองฟองนอกจากช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อแล้ว ยังทำให้อิ่มนาน ไม่ต้องคอยไปหยิบขนมกรุบๆตลอดวัน สอง. สมองสดใส จำได้ไม่ลืมไข่ ในไข่มีโคลีน ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญต่อสมอง ช่วยเรื่องความจำ อารมณ์ และการสื่อสารของเซลล์ประสาท ถ้าคุณชอบลืมกุญแจ ลืมล็อกประตูบ้าน หรือลืมชื่อแฟนตอนตอบแชท กินไข่วันละฟองอาจช่วยได้ แต่ถ้าลืมแฟนตอนเจอหน้า อันนี้โคลีนก็ช่วยไม่ไหว สาม. ตาไม่ฝ้าฟาง เพราะมีสารกันแสง ในไข่แดงมีลูทีนและซีแซนทีน สองสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยกรองแสงสีฟ้า ลดความเสี่ยงโรคจอประสาทตาเสื่อมกับต้อกระจก แปลว่า ถ้าคุณจ้องมือถือทั้งวัน แล้วไม่อยากตาแฉะ กินไข่ทุกวันก็ช่วยได้เหมือนกันนะ แต่ถ้าเล่น ติ๊กต็อก จนตีสาม อันนี้ไข่ก็พาไม่รอด สี่. วิตามินรวมจากธรรมชาติไม่ต้องชง ไข่อัดแน่นไปด้วยวิตามิน A D E บี สิบสอง และแร่ธาตุอีกเพียบ แบบที่บางคนต้องซื้อเป็นกระปุกแยกๆกินเองทุกเช้า ถ้าคุณไม่ค่อยถูกกับผักหรือเบื่ออาหารคลีนซ้ำๆ ไข่ถือเป็นตัวช่วยบำรุงร่างกายที่ราคาน่ารัก แต่คุณภาพไม่แพ้อาหารเสริม ห้า. คอเลสเตอรอลใช่ตัวร้ายไหม อันนี้แหละ จุดที่คนถกกันจนไข่แทบแตก ไข่แดงหนึ่งฟองมีคอเลสเตอรอลประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบหก มิลลิกรัม ซึ่งเยอะพอตัว แต่ข่าวดีคือ ร่างกายเราฉลาดกว่าที่คิด ถ้าเรากินคอเลสเตอรอลมากขึ้น ร่างกายจะผลิตน้อยลงโดยอัตโนมัติ สำหรับคนทั่วไป ไข่วันละฟองหรือสองฟอง ไม่ได้ทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดพุ่งแบบจรวดแต่อย่างใด เว้นแต่คุณจะกินไข่ดาวคู่เบคอนทอดน้ำมัน ซัดขนมปังขาวสามแผ่น แล้วตามด้วยน้ำอัดลม แบบนั้นน่ะ โทษไข่ไม่ได้แล้วจ้า หก. หัวใจจะวายหรือใจจะฟู มีงานวิจัยบางชิ้นบอกว่า ไข่อาจช่วยเพิ่ม เอช ดี แอล หรือคอเลสเตอรอลดี ในขณะที่บางงานก็โยงไข่กับโรคหัวใจในคนเป็นเบาหวาน สรุปก็คือ ถ้าคุณสุขภาพดีอยู่แล้ว กินไข่วันละฟองหรือสองฟองไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้ามีโรคประจำตัวหรือกินแบบจัดเต็มทุกวัน ควรปรึกษาหมอก่อนนะ เจ็ด. ควบคุมน้ำหนักได้ง่ายขึ้น ไข่อิ่มท้องง่าย ย่อยช้า ทำให้คุณอิ่มได้นาน ลดโอกาสไปเดินหาขนมตอนบ่ายสาม หรือสั่งชานมไข่มุกตอนหิวหลอกๆ มีการทดลองว่าคนที่กินไข่เป็นอาหารเช้า มักกินอาหารมื้อต่อไปน้อยลง และน้ำหนักลดไวกว่าแบบอื่นๆ แต่ต้องไม่มีโรตีไข่แถมมานะ แปด ผิวพรรณสดใส ผมไม่ขาดหลุดร่วง วิตามิน บี ไบโอติน และซิลิเนียมในไข่ ช่วยบำรุงผิว ผม และเล็บ ถ้ากินต่อเนื่องทุกวัน อาจจะเห็นผิวเนียนขึ้นแบบไม่ต้องใช้แอปฟิลเตอร์ เก้า อย่าลืมว่ากินเกินพิกัดก็ไม่ได้ ทุกอย่างที่มากเกินไปก็อาจจะกลายเป็นปัญหา ถ้าคุณซัดไข่วันละ ห้าหกฟองทุกวันตลอดเดือน อาจเสี่ยงคอเลสเตอรอลพุ่ง หรือร่างกายดูดซึมสารอาหารอื่นได้น้อยลง ดังนั้นวันละอีกสองฟองก็พอ ไม่ต้องถึงขั้นเปิดฟาร์ม สิบ อย่าลืมความสะอาด กินไข่ทุกวันแต่ต้มไม่สุก หรือกินแบบลวกน้ำร้อนผ่านๆ ระวังเรื่องซัลโมเนลลาเชื้อโรคตัวร้ายจากไข่ดิบนะ ถ้าไม่แน่ใจว่าฟาร์มไหนสะอาดปลอดภัย เลือกไข่พาสเจอไรส์หรือทำให้สุกไว้ก่อน ดีกว่าเสี่ยงท้องเสียตอนประชุมเช้า แล้วสรุปควรกินทุกวันไหม ถ้าคุณสุขภาพดี ไม่มีโรคเรื้อรัง และกินแบบพอดี วันละ หนึ่งถึงสอง ฟอง ไข่คือของดีที่ทั้งประหยัดและมีประโยชน์สุดๆ แต่ถ้ากินแบบเอาไข่มาทอดซ้ำ ทอดแล้วทอดอีก แล้วแกล้มกับของทอดอีกที่ ร่างกายอาจจะงงว่านี่เรากินเพื่อสุขภาพหรือเพื่อพิชิตมรณกรรม คำคมปิดท้าย กินไข่ทุกวันไม่ใช่จะกลายเป็นไก่ แต่จะกลายเป็นคนที่แข็งแรงขึ้นถ้ากินเป็นนะ ถ้าชอบสาระแบบนี้กดไลค์กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องรู้ไว้ใช้จริงด้วยนะจ๊ะ